อ้าวมานะครับ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
ขอดับไฟนิดนึงนะครับดับไฟนิดนึงนะฮะ เราไม่อยากจะ
เอา
อ่าออกกำลังกายด้วยกันนะครับ
ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด เบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี
ผู้ที่อยู่ข้างในนะครับ สามารถเชิญได้นะครับ มาร่วมกันพร้อมกันนะครับ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว
ท่าแท็กซี่ครับท่าแท็กซี่ยังไงครับ
ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบก
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ซ้าย ขวาโบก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 
อ่า เราก็บอกได้นะครับ
โบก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 ลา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 
อาจารย์บอยครับอาจารย์บอยเชิญครับ
ท่าต่อไปท่ารีดผ้า
เอารีดผ้าครับรีดผ้า
จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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 
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยฮะ
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 
ปั่นเสือหมอบครับ หมุนครับหมุนครับ
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ที ยี่สิบหก
ขอบคุณมากครับ อีกรอบไหมครับ อีกรอบครับ เหมือนจะรู้สึกว่า